สำนักข่าว NHK รายงานว่าตำรวจกรุงโตเกียวจับกุมชายวัย 51 ปีฐานต้องสงสัยค้ามนุษย์ หลังพบว่ามีการบังคับให้เด็กหญิงชาวไทยอายุ 12 ปีทำงานในร้านนวดของตัวเอง ซึ่งขัดต่อกฎหมายแรงงานของญี่ปุ่นที่กำหนดอายุแรงงานขั้นต่ำไว้ที่ 15 ปี เด็กหญิงคนนี้เดินทางมาญี่ปุ่นในช่วงปลายเดือนมิถุนายนพร้อมกับแม่ชาวไทย ใช้วีซ่าพำนักระยะสั้น 15 วัน ก่อนที่แม่จะเดินทางกลับไทยช่วงกลางเดือนกรกฎาคม และให้ลูกสาวอยู่ทำงานที่ร้านนวด เด็กต้องนอนบริเวณห้องครัวของร้าน แล้วก็ถูกสั่งให้บริการทางเพศแก่ลูกค้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก่อนที่เด็กหญิงคนดังกล่าวจะตัดสินใจเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานตรวจคนเข้าเมืองกรุงโตเกียว เมื่อกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมา สำนักข่าว The Japan Times รายงานว่าในช่วงเวลาประมาณ 1 เดือนที่เด็กหญิงคนนี้อยู่ที่ร้านนวดดังกล่าว เธอถูกลูกค้าล่วงละเมิดทางเพศประมาณ 60 คน สร้างรายได้มากกว่า 600,000 เยนหรือว่าประมาณ 120,000 บาท เจ้าหน้าที่สืบสวนบอกว่ารายได้ทั้งหมดถูกโอนเข้าบัญชีธนาคารที่เชื่อมโยงกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับแม่ของเด็ก ซึ่งกำลังตรวจสอบว่ามีนายหน้าหรือว่ากลุ่มบุคคลที่มีบทบาทนำเด็กหญิงคนดังกล่าวมาที่ญี่ปุ่นหรือไม่ ขณะที่อาซาฮีชิมบุนรายงานว่าเด็กหญิงคนดังกล่าวได้รับเงินแค่เล็กน้อยเท่านั้นสำหรับซื้ออาหาร และเคยร้องขอชาวต่างชาติคนอื่นๆรอบตัวให้ช่วยเหลือ แต่กลับถูกเตือนว่าอาจถูก อาจถูกทางการดำเนินคดีเนื่องจากวีซ่าหมดอายุ โดยเจ้าหน้าที่ยังคงเดินหน้าดูแลสภาพจิตใจของเด็กหญิงคนนี้ เพื่อเตรียมส่งกลับไทยตามที่ได้ร้องขอ พร้อมทั้งมีแผนจะสอบสวนการสนทนาระหว่างแม่ของเด็กหญิงและเจ้าของร้านนวดที่ถูกจับกุมอีกด้วย นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังระบุด้วยว่าไม่คาดคิดว่าจะมีกรณีเช่นนี้เกิดขึ้นในญี่ปุ่น และถือเป็นคดีค้ามนุษย์ที่เลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่เคยพบมา โดยชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับร้านนวดที่เกิดเหตุบอกว่าไม่มีใครเคยสังเกตเห็นเด็กหญิงคนนี้ กระทั่งตำรวจบุกจับกุมเจ้าของร้านนวดค่ะ